สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วก็คือ PorpeangBoom ซึ่งวันนี้เราจะมาเหลืออยู่ ที่บอกว่าเมื่อวานจะมารีวิวใช่ไหมก็คือ ไอ้นี่ แต่วันนี้จะรีวิวไปทั้งสองตัวเลยก็คือ Mythic แล้วก็ Legendary อันนี้ลอยไป buff skill มาแล้ว ล็อกตัวละครก่อน ทั้งสองตัวนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่เออ สุ่มได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ โอกาสมันก็ไม่ได้เยอะมากอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวต่อแล้วก็จะไปลอง test กันเลยตอนนี้ก็คือด่าน เออเดี๋ยวไปลอง test เลย ไป เอาล่ะโอเคทุกคนเข้ามาแล้ว เดี๋ยววางโซน่าก่อนรอรอเพื่อนก่อน โอ้โห ชอบเกมนี้ตรงที่มันมีระบบรอเพื่อนนี่แหละ สุดยอด เมื่อไหร่เพื่อนจะมาเนี่ย เอิม รอสักแป๊บหนึ่งก็ได้นะ โอเคเพื่อนผมมาแล้ว insane insane เลย ชิวๆ แล้วต่อไปก็วางตัวตัง เออ ลืม ลืมไปเรื่องเมื่อวานเสียงเอฟเฟกต์เออเบาแล้วเบาแล้ว เมื่อวานเสียงเอฟเฟกต์ดังแทบตายเลย โอเค โอเคก็ตามไปเรื่อย เดี๋ยวขอข้ามไปตอนที่เอออัพตัวตังตันแล้วนะทุกคน เอาละตัวสุดท้าย โอเคตันเรียบร้อย เดี๋ยวอัพโซน่าคันสุดท้ายโอเค แล้วต่อไปก็จะมาลองวางเจ้าเออ เมื่อกี้แขนขาไม่ครบอะ เจ้า แฮกเกอร์ทีวีวูแมนนะทุกคน จะวางไว้ตรงนี้แล้วกันเพราะว่าเป็น buff sniper โจมตีแบบ เอ โอ อี แต่ เฮ้ย มัน hack toilet ได้ทุกคน แล้วมันจะหยุดไหมอะ เดี๋ยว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 ความสามารถมันขนาดนี้เลยเหรอ งั้นลองย้ายมาวางไว้ตรงนี้ โอ้ โอเค เดี๋ยวจะลองอัปเกรดก่อนจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสอง ใช้เงิน โอ้ มันทำให้ toilet กลับไปจริงด้วย จากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองใช้เงินหนึ่งพัน จากเลเวลสองไปเลเวลสามใช้สามพันห้า ก็ทุกอย่างมันก็เพิ่มขึ้นแต่ยกเว้นระยะนะ แล้วก็จากเลเวลสามไปเลเวลสี่ใช้เจ็ดพัน <coughs> จากเลเวลสี่ไปเลเวลสุดท้าย ใช้เงินหนึ่งหมื่นหกพัน แล้วก็จะ max อยู่ที่เลเวลห้านะทุกคนก็จะสามพันระยะห้าสิบตีศูนย์จุดแปดวิปกติห้าสิบมันไอ้ buff จาก sniper ไปด้วยก็ อืมจำได้ว่าปกติมันสี่สิบห้านะหรือสามห้านี่แหละจำไม่ได้ ถ้าตัวนี้เสร็จแล้ว อืม ต่อไปก็ลองเจ้าพี่ใหญ่ Titan Speaker Hacker Titan Speaker สิ ทำไมมันตัวเล็กจังอะตัวเล็กอะเดี๋ยวลองวางก่อน นี่คือโมเดล นะโอ้ยเท่อยู่ เท่อยู่ เท่อยู่ มาลองอัปเกรดกันหน่อย โอ้ยมี skill ด้วย จากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองใช้เงินหนึ่งพันสองร้อยอ๋อ เป็นการใช้เคียวตีนะ ขวาน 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 ไม่ใช่เคียว เออ จากเลเวลสองไปเลเวลสามใช้เงินสี่พันห้าร้อย แล้วก็จากเลเวลสามไปเลเวลสี่ใช้เงินแปดพัน จากเลเวลสี่ไปเลเวลสุดท้ายใช้ตังค์หมื่นหกร้อยโอ้ตีไวมาก แต่มันตีเดี่ยวอะแฮกเกอร์ทียูไม่น่าจะวางแค่ตัวเดียวก็พอแล้วแหละ โอ้กลับฐานไปเลยพวกเรา damage ประมาณหมื่นสี่เดี๋ยววางตัวก่อน max skill มันคืออะไร โอ้โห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 เอาล่ะเดี๋ยวจะลองวางฮอกวางได้สองตัว เฮ้ยทำไมมันวางได้สองตัว แสดงว่า skill มันสูงมาก เอาอะไรอ่ะ วางได้จำกัดอีกแล้วเหรอโอ้มิสเตอร์บิตคอยขอร้องเถอะ อย่า nerf อย่า อย่าจำกัดการวางทุกตัวได้ไหมยกเว้นตัวตังเนี่ย เฮ้ยค่ะพี่แดงไม่ใช่พี่แดงนี่มันเป็นมันเป็นแฮกเกอร์ก็นั่น เออ เอาไอทีวีไอทีวีไม่เป็นไรมีตังค์แสนหนึ่งอืมเออทุกคนสงสัยไหมว่าทำไมเออไอแฮกเกอร์ไททัน กับฟีเจอร์มัน ไม่ใช่ไม่ใช่เลเวลมันถึงหกแล้ว ไปแลกมานะคุณขี้เกียจขี้เกียจสุ่มหาเอง เออ ย้อนเวลาอย่างนั้นแหละ ย้อนเข้าไป อยู่กับที่ไปอย่างนั้นแหละ เออ เออ ทีวีวูแม่งก็ดีนะ ตัวละครที่ถือว่าใช้งานได้ดี แต่เมื่อไหร่เนี่ย จะได้เลเวลหกแล้วนะ ตั้งแต่ระบบเลเวลเข้ามานี่ขอบอกเลยคือมันเล่นลำบากอะ มันเล่นลำบากกว่าเดิมอะ จังเกิลวอตสามร้อยโอเค แต่ละตัวอยู่มา เวฟที่ห้า โอ้ ไวไวเหมือนโกหก เวฟที่ห้าสิบไวเหมือนโกหก อ้า โอ้ my god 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 นี่นะครับผมเพื่อให้รู้วันนี้ว่าระยะมันสั้นมาก เรียบร้อยชนะนะทุกคน นี่ easy จริงๆเอาละทุกคนกลับมาในล็อบบี้แล้ว มีเพชรอยู่สามร้อยสิบเก้าแล้วก็ เหรียญอยู่แปดพัน ซึ่งเราจะมาสุ่มกล่องนี้แค่รอบเดียว เพราะมันมีแค่นั้นแหละ สามสองหนึ่ง ไม่มี spoil โอเค ดูจากสภาพแล้วน่าจะเกลือ นั่นไง epic epic เลย
เกลือจังวะ
ต่อไปก็ไปสุ่มเบาให้กา แฮกเกอร์ สุ่มเลย สุ่ม อยากได้ sniper ขอร้อง sniper sniper speed สาม ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะคงมีเท่านี้นะครับทุกคนก็ ถ้ามีอะไรความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ก็ อืม อาราติทิป เดี๋ยวดูจากสภาพแล้วก็น่าจะได้ทำแหละ เออ จะบอกยังไงดีอะอาราติทิป อืม มันบอกไม่ถูกไง น่าจะทำพรุ่งนี้แหละ ไม่ลงพรุ่งนี้ด้วย เพราะว่าคอสมิก ดูจากสภาพแล้วมันน่าจะได้ยากแหละ ศูนย์จุดศูนย์ เอ้ย ศูนย์จุดศูนย์สองห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมาก โอกาสน้อยมาก เคมเรียบร้อย ต่อไปก็ต้องอันนี้ tier เก้าไปสิบ ก็สำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับ เอ่อ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม Good night เอ้ย Goodbye